3 2
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเจอพี่น้องอีกท่านหนึ่งนะคะที่
บนสกายวอล์ก
บนสกายวอล์กเป็นพี่น้องที่มีหัวใจรักชาติเช่นเดียวกันนะคะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ มา จากที่ไหนกันคะ
มาจากบางนาค่ะ
อา
บางนานะคะอ๋อก็เป็นคนกรุงเทพนะคะค่ะ
อืมค่ะยังไงถึงได้ต้องออกมาล่ะคะวันนี้
ต้องมาค่ะต้องช่วยกัน
เพราะว่า
เนาะเราก็รักชาติบ้านเมืองเรานะพี่
ก็ในเมื่อบางคนบอกว่าก็ศาลตัดสินไปแล้วจบแล้ว
อา
แล้วยังไงต้องออก
สำหรับเราไม่จบพี่ <chuckles> ต้องออกไปทั้งตระกูล <laughs>
ชัดเจนเขาทำไมถึงคิดว่า ในเมื่อนางสาวแพทองธารเนี่ยได้ออกพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว และทำไมถึงคิดว่าจะต้องพากันออกไปทั้งตระกูลถึงจะปลอดภัยกับบ้านเมืองอะคะ
เพราะว่าตั้งแต่เขาอยู่มานะพี่ดูดิบ้านเมืองเราก็วุ่นวายนะ จริงนะเราก็ไม่ได้ว่านู่นนี่นะแต่ก็สังเกตจากที่ผ่านมานะ
ใครๆก็รู้กันทั้งประเทศ
อาใช่ประมาณเนี้ยพี่ เราต้องออกมาช่วยกันน่ะ
ค่ะนะคะ
แล้วในมุมมองของพี่นี่พี่คิดว่าอยากจะให้ประเทศไทยอยู่เป็นทิศทางไหนคะ
แต่คิดว่าตอนลุงตู่อยู่ก็โอเคนะบ้านเมืองก็สงบนะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะที่รู้สึกว่าถ้าช่วงนี้ขนาดลุงตู่เนี่ยในสถานการณ์ที่มีวิกฤตก็ยังถือว่า
ค่ะ
ก็มีคนคิดถึงท่านเยอะนะ
ค่ะ
มีคนคิดถึงเรียกร้องท่านเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าเรียกร้องลุงตู่กลับมาไหมอยากให้ลุงตู่กลับมาไหม <chuckles>
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องส่งเสียงไปนิดนึงนะคะว่าอย่างไรนะคะ
อ๋อ ก็คิดถึงตลอดนะคิดถึงลุงตลอด
ค่ะ แล้วมีความคิดเห็นยังไงคะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีการจับมือกับทางพรรคประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะต้องแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเลยอะค่ะ
ค่ะพี่อ้อย
ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่อยากได้คะ
คือไม่รู้พูดไม่ถูกอะ ตอบไม่ถูก
เอาเฮียมาสัมภาษณ์หน่อย
<laughs> ในความรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ฉบับนี้มันดีอยู่แล้วหรือเปล่าก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขด้วยคนไม่ดีเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดหรือเปล่าคะ
เราคิดว่าที่ผ่านมามันก็ดีอยู่แล้วนะมันอยู่ที่คนมากกว่า
ค่ะ
อืม
เนาะ
ใช่ๆ
มันอยู่ที่คนมากกว่า อย่าง112เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราเสียหายเราก็ว่าไม่จำเป็นต้องแก้นะสำหรับเราประชาชนนะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าในหมวดของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีฉบับที่เขาเรียกว่าปราบโกงก็คือทุจริตคอร์รัปชันในหมวดของคำว่าจริยธรรมที่สอยนายกออกไปถึง2คนแล้วณเวลานี้เนี่ยพี่คิดว่าควรจะนำหมวดนี้ยังอยู่ไหมคะถ้าเกิดว่าต้องแก้ไขเนี่ยหมวดนี้จะต้องเอาไว้ไหม
สำหรับเราอะ เราก็ว่าอยู่ก็โอเคนะเพราะว่ามันก็จะได้ไว้สำหรับคนที่เขาไม่ได้คิดจะปกป้องบ้านเมืองเพื่อประชาชนจริงๆอะทำเพื่อผลประโยชน์อะไรเงี้ยมันก็ควรจะต้องมีอยู่นะ
ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังคิดว่าจะเดินทางมาดีหรือไม่ดียังไงบ้าง
ก็อยากให้ออกมาร่วมกันเยอะๆนะอย่างน้อยๆก็มาให้เขาเห็นว่า พวกเราก็ยังรักกันน่ะออกมาช่วยกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันน่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะพี่คะ พี่มีอะไรฝากสุดท้ายไหมคะ
อยากจะฝากอะไรพี่น้องประชาชนไหมคะ
โอเค
ถ้าว่างก็ออกมาถ้าว่างก็ออกมาช่วยกัน
ค่ะ
ขอบคุณนะคะยังไงมาถึงแล้วอย่าลืมนะคะว่าแอทแท็กเราอยู่อนุสาวรีย์เป็นการเรียกเพื่อนพี่น้องเรานะคะขอบคุณมากเลยค่ะอนุโมทนานะคะค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของพี่น้องประชาชนนะคะที่สะท้อนออกจากหัวใจนะคะหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงท่านสามารถที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นได้นะคะเพราะว่าอันนี้คือประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะและเป็นประชาธิปไตยทางตรงด้วยนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปแค่กาบัตรเลือกตั้งแล้วจบหน้าที่ของเรานะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ประชาชนสามารถทำได้ในรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
60 ค่ะ